แต่ไม่ใช่รถผมนะ
คลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นไฟล์ที่ถ่ายไว้ก่อนที่จะไป อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะไม่ลงแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไร แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วถ้าเราทิ้งไฟล์ไปมันก็น่าจะเสียดายนะครับ
เออ รถอ้อมเลยได้
ก็เลยเอามาตัดลงไว้ดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปบ่อย จะบอกว่าเราไปป่าปงพันปีครับ
เออไปนี่ไงตาม
ซึ่งมันอยู่ห่างจากบ้าน ถ้าไปเส้นตาม GPS ใกล้สุดก็ประมาณ
เขาตามได้
26 กิโล แต่ถ้าไปทางหลักก็ประมาณ 30 โล แต่ว่าทางมันค่อนข้างที่จะยาก เราก็เลยเอา footage นี้กลับมาให้ดู หลังจากนี้ผมจะไม่พากอะไรแล้วนะครับ ก็ ปล่อยให้คลิปมัน run ไปแล้วกัน เชิญครับ
ถ้ามาแบบปกติหน้าคนจะจัดในเรียบร้อยเลย โอ้โห <laughs> ทาง อ๋ออดสุดยอดเลย ลื่นเลยเหรอ โอ้โห ผมมาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่แล้วกัน โอ้อด ฮอสิรอดลงมา
หายละว่า
โอ้ เดี๋ยวหาเบื้องลายกัน เอาละฮะ ได้ไม่ได้มาลองดูกัน โอ้น้ำตก ให้เพื่อนไปถ่ายให้นะครับช็อตนี้เฮ้ยมันสวยว่ะ สวยจริงๆแต่ ผมแนะนำว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเอารถเอนดูโรมาดูหลายอย่าง <laughs> แต่ไม่ใช่รถผมนะ อุ้ยมันสวยว่ะ ปิดเบาๆปิดเบาๆ อ๋อ ขออนุญาตใส่เลนส์พื้นแล้วกัน เอาละวัดใจ กดหน้า กดหน้ากับบังคับง่ายอีกแล้ว
ถ้ากูเจอ ไปไปถ้ากูเจอ
ไม่สูงนั่นน่ะ
อืม
ก็ทางที่เห็นในคลิปที่มีป่ามันนี่มันอยู่จุดใดวะ เข้ามาทางไหนวะ
ว่าไง ทางบ้านทางรถ
เออ ทางนั้นมันดูง่ายกว่านี้ดิอันนี้แบบโอ้โห
มองเขาไม่ได้
ฮะ เดี๋ยว กูจอดก่อน
กูว่ากูขึ้นไปรอดีกว่าแทนเดี๋ยวกูไปรอเพื่อน
นี่คือ ทางที่เราขึ้นมา อันนี้คือมันชันชันมากเพราะว่า GoPro มันจะเป็นเลนส์วาย มันอาจจะไม่เห็นระดับความชันแต่ผมบอกเลยว่า ชัน ตอนนี้สูงมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนถ่ายอินเสิร์ตจากข้างบนลงมาว่าสูงแค่ไหน สูงดิ มันชันอะชันโคตรชันเลย ให้ดูว่า <laughs> ชันแค่ไหน โคตรชัน เอ้ย น่ากลัวอยู่เลย
โอ้โหหนักกว่านี้ มึงเดินลงมาได้ปะ
ทางแบบสุดยอด มันจะให้กว่านี้ละ เออ วายก็เห็นห้อยรถไถ นี่รถไถนี่เลย โอ้ยสงสัยสูงว่าอย่างกัน ย่านแต่มันลื่นอยู่นะ
นี่พาไปเลย คือไปหัน
มึงพากูมาเด้อ มึงบอกให้กูเลี้ยวซ้าย
เออ ทางมันก็เป็นทางไปผ่านทางคนเดียว
เออวะ
อ๋อ ว่าไม่ทางอื่นไปอีกก็มีเลยดิ ว่าอย่างนี้ว่า
บ่รู้
โอ้ย ทางไหน
ชันเนาะ ชันแล้วลื่นพร้อมนะ หินอันนี้ โอ้ย
เฮ้ย
กลัวบ่แม่นเรา
ตกใจบักเทน เฮ้ยมันได้ยังไงเพื่อน
เดี๋ยว
มันตั้งชีวิตถึงวะ
จอดก่อน
ลงมา
หลงทาง
GPS
หลงทาง
เน็ต สัญญาณก็ไม่มีแต่ปัญหาไอ้เหี้ย
พักรถก่อน เอา
อยู่นอกพื้นที่ให้บริการอีก
ชิบหายแล้วเว้ย มันสิอยู่เส้นนี้ เจ้าจะหาทางไปนี่จั่งใด ฮะ
เราเลี้ยวซ้ายมามันเห็นมีทางเลี้ยวขวาตรงนั้นเลย
แม่นบ่
ไม่รู้
มันเส้นเดียวกันทางเดียวกันบ่
แกสลักออกไปไง
ขนมติดยางถุงขาด
<laughs> ครับไม่
ทางนี้ฮอดป่าปงเลยนี่ ไปเส้นนะ
ครับ
ครับ
ไปนี่แล้วเลี้ยวขวา
ครับ
ครับผม เอ้ย
ไอ้เฮ้ย
ปลาบอกทางคนเจอปลาบอกทางนี่ เหี้ย
ไป เขากลับบ้าน
เออ โอ้ทำมาทางนี้ที่แรกก็ฮอดแล้ว ทางแบบนี้ครับ <laughs> ได้โหลดแมปไปบ่
เนี่ย ที่เราไม่ได้
เออที่เห็น ปลามันปลายังไง เขามาทางนี้กัน เดี๋ยว <laughs> ผมสิเห็นทางพุ่น ไอ้คำว่านี่ยากมันเป็นยังไง
เออเนาะ แค่นี้คิดมากู นะ ไม่ผมขอกล้อง
ตอนนั้นก็ขนมตก เป็นวันหยุดที่ แต่คุ้มค่ามาก นะฮะ แกนั่นตัวแล้ว ล้านเข้าอ่ะ
ตั้งแต่4 โลเมตรที่รุดเลย
4 โล
มากันขนาดมาแล้วครับพอโลทำ หลัก
400 เมตร
พูดได้ยังไง
เกินไป
นี่ขึ้นไปเลยดิ เอ็นไปไม่ได้ดอก ยานมาอยู่
เดี๋ยวไปจอดอยู่ ป้าปงไปทางนี้วะครับ ครับขอบคุณครับ
มันมีลูกเดินทางไหนเราแบบพ่อนะว่าถ้าลูกเดินก็จะเดินไปดิ บ้า
ไปได้อยู่ครับ
ก็มันเดินก็ถึงบอกว่าเดินนี่ดิ
เออ ก็บ่ปานใดดอกว่า
ง่ายๆครับพี่ง่ายๆเป็นทางที่ว่าไอ้ที่ว่านั่นแหละที่ว่ากูเดินยางว่านั่น
เออ เหมือนไปฝึกวิชาเหรอ อันนั้นน่ะเกินไปแล้วเลย ไล่วี่แววเลย จักถึกบ่ถึก
นี่เรื่องของคุณอัพท้ายหลุม
อ๋อนี่เป็นที่ต้อนรับหรือเปล่า
บอก
ก็ต้องไปทางคุณเหรอ นี่เราเบิ่ง YouTube มาหน่อย มันก็ปิด เป็น มันเข้าไปป่าปงได้บ่
บ่ครับมันปิดการท่องเที่ยวหรอก
ปิดแล้วเดี๋ยวครับ
แต่1 พฤษภาคม
อ๋อครับ
อ๋อครับ
พฤษภาเดือนนี้มิถุนา
เออ
โอ้มาตั้ง
ผมครับ
ครับ ให้ผมไปศึกษากันมาเพียง เกิดกรกฎา
ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นครับวันที่ผมไปคือตื่นเช้ามา ทักหาเพื่อนเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วเราไม่เคยไปสักทีนะครับเราก็เลยไปแบบไม่ศึกษาข้อมูลอะไรเลย จับแค่ GPS แล้ว GPS ดันพาไปทางที่ลำบากบวกกับการที่เราไม่เคยขึ้นไปด้วย ก็คือหลงนั่นเองแล้วก็กลับลงมาใหม่ ถ้ามาทางปกติก็ถึงแต่แรกแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ก็มีโอกาสก็กลับไปใหม่ ถือว่าเป็นประสบการณ์พาเพื่อนขี่รถเล่นแล้วกัน จะว่าเป็นลำบากที่ไหนก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม